สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว สวัสดีตอนเช้าๆ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พัตตาจะพาลูกสาวล่าเพื่อนไปเปลี่ยนบัตรประชาชน แล้ววันนี้มาดูมาชมไปพร้อมๆกันนะคะว่า <laughs> ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไง ไปค่ะ ตอนนี้พัตตาก็เดินทางมาถึงอบต.แพร่กษาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะเพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะ วันนี้มาแต่เช้าก็จะได้ที่จอดรถใกล้ๆหน่อย แล้วก็ได้ต้นใต้ต้นไม้ นี่ไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในกันนะคะ มองไปไกลๆทำไมคนเยอะจังอะ <laughs> จะเป็นยังไงเนาะวันนี้ นี่ฮอตแล้ว เฮ้ยวันนี้วันอะไรเอ่ยเต็มหรือยังหนอน้องอินกดบัตรคิว มาเปลี่ยนบัตรประชาชน ขอบคุณค่ะ นี่มีเจ้าหน้าที่ยืนรอนะคะ ไปน้องอินอุ้ยวันนี้คนค่อนข้างเยอะมา น้องอิน ใช่ค่ะใช่โอเค ขอบคุณค่ะ ไป นั่งรอมีเจ้าหน้าที่รอให้คำแนะนำระหว่างนี้ก็รอนะ ด้านหลังก็จะมีของกิน เริ่มจะหิวแล้วน้องอินกินอะไรไหมลูก ไม่กินอ่ะ ถ้างั้นก็รอ นางบอกไม่กิน นี่นะคะ สำนักงานทะเบียนท้องถิ่น ตำบลแพร่กษา ศูนย์บริการส่วนหน้า อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ให้บัตรคิวมาแล้ว ได้คิวที่15โมงแล้วเราก็นั่งรอตามบอร์ดนี้ เราเจ้าหน้าที่เรียกคนก็จะว่าเยอะก็ไม่เยอะ เริ่มทยอยมาละ ตอนนี้ก็8 โมงหน่อยๆนะคะ 8 นาฬิกา ถึงคิวนางแล้วนะคะนี่ B015 แม่ก็นั่งรออยู่ด้านนอก นี่นะคะรายละเอียด ในการมาทำบัตร ไม่รับทำนะคะรับเปลี่ยน รายละเอียดตามนี้เลย รายละเอียดนะคะ ใครที่อยู่โซนนี้ก็สามารถมาทำที่นี่ได้ สำนักการทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลแพรกษา รับเปลี่ยนนะคะ รับเปลี่ยนนะคะไม่รับทำ มาถึงก็กดบัตรคิวตรงนี้ แล้วก็รอตามบอร์ด รอเจ้าหน้าที่เรียกก็เป็นอัน เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาเปลี่ยนบัตร หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปทำธุรกรรม อะไรเปลี่ยนบุ๊กแบงก์ต่อ ปะ เรียบร้อย ไปต่อ สเต็ปต่อไป ไม่นานนะคะสำหรับการมาเปลี่ยนบัตร แป๊บเดียว ก็ ใกล้ๆบ้านอยู่ในซอย มาแป๊บเดียวมาใกล้ๆนิดเดียวก็ถึงละนี่ เสร็จแล้วไป ทำการเปลี่ยนบุ๊กแบงก์ต่อ ตอนนี้พัตตาก็เดินทางมาถึงห้างโรบินสันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็รถก็จะโล่งๆเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เพิ่งจะ10 โมงนะคะยังไม่ค่อยมีคนมา ลงรถโล่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ลานจอดรถ โล่งดีจังไปเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ชั้นที่เป็นธนาคารแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปที่ธนาคารออมสิน เพื่อมาทำการเปลี่ยนบุ๊กแบงค์ นู่น ชั้น3 ชั้น3ของโรบินสัน จะเป็นชั้นของธนาคาร และ บริการด้านโทรศัพท์ นี่นะคะเราก็ถึงจุดหมายแล้ว ธนาคารออมสิน เดี๋ยวเราก็จะทำการเข้าไปด้านในกันนะคะ เปิด 10:30นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหาอะไรกินก่อน ไม่ได้มานานแล้ว น้องอินมันต้องแลกคูปองไม่ใช่เหรอ เออ ตายละ แม่ก็ไม่มีอ่ะ จะทำยังไง จะได้กินข้าวไหมเนี่ย สามารถสแกนจ่ายได้ไหมเนาะ เดี๋ยวถามเคาน์เตอร์ก่อน ปรากฏว่าสแกนได้ตามหน้าร้านเลยนะคะ ไม่ได้มานานแล้ว เออดี <laughs> ไม่ต้องแลกคูปองแล้ว สามารถสแกนได้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกิน ตอนนี้ยังเช้าอยู่ แบงค์เปิด 10:30เราก็จะมาหาอะไรกินก่อน ไป ดูสิว่าจะได้อะไร อุ้ย ของกินเยอะแยะหลากหลายเลย หิวข้าวน่ะ ไปหาข้าวดีกว่า เอาข้าวอะไรดีเนาะ ผัดกะเพราดีกว่า ร้อนๆ บรรยากาศปลอดโปร่ง แจ่มใสดีจัง ครัวนิยมอาหารตามสั่ง นี่ไง เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะคะ ว่าจะได้อะไร โอ้ น่ากินอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้อะไร อันนี้ราดหน้า โอ้ ราดหน้าก็น่ากิน ราดหน้าสุกี้ อุ้ย เข้าตาแล้วหนึ่ง นี่ข้าวมันไก่ อันนี้อะไรเอ่ย ผัดไทยเบรกแตก อันนี้ผัดไทยเบรกแตก น่ากินอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้อะไร สแกนได้เลย นี่หน้าร้าน มีตังก็สั่งได้เลย นี่น้องอินกินผัดกะเพราถาดไหม อุ้ยกินผัดกะเพราถาดดีกว่าน่ากิน นี่ไง น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เจอแล้ว เอาร้านนี้แหละไม่เปลี่ยนละ ผัดกะเพราถาด โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำการสั่งกันนะคะ เอากะเพราหมูกรอบ สวัสดีค่ะ เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวหนึ่งที่ค่ะน้องอินเอาอะไรหนู ยังไม่เอาเหรอ โอเค เรียบร้อย เราก็ทำการสั่งไปแล้ว นี่เมนูหลากหลายเลยนะคะ เราสั่งไปแล้วผัดกะเพราหมูกรอบ หนึ่งที่ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้แม่ค้าเพิ่งเปิดร้านนะคะ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง สักครู่นี่เขาก็เริ่มทำให้เราละ หลังจากนี้ก็รอ โอ้ยน่ากินมากอ่ะ ดู หน้าตาเย้ายวนมาก นี่เราจัดอันนี้ไป กะเพราหมูกรอบ อันนี้กะเพราหมูสับก็น่ากิน รอสักครู่ ได้แล้วของเรา เรียบร้อย เอ้ยน่าทานมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สแกนนะคะ เดี๋ยวจ่ายตังก่อน ไม่ได้มานานเดี๋ยวนี้ สะดวกรวดเร็วนะคะ ทันสมัย นี่ เราสามารถมาสแกนจ่ายหน้าร้านได้เลยนะคะ นี่ ถ้าเราสั่งปุ๊บ ถ้าคิดตังเขาก็จะขึ้น QR ให้ด้านนี้ เราก็สามารถสแกนด้านนี้ได้เลยนะคะ ไปค่ะ ผัดกะเพราเราก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากปะ โอเค โอ้ยน้องอินน่ากินไหม น่ากินมาก เดี๋ยวเราก็จะไปหาน้ำสักขวดนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะให้ดูร้านค้า บรรยากาศร้านค้าด้านในไปด้วยนะคะ ไปพร้อมๆกัน อันนี้อะไร วัฟเฟิล วัฟเฟิลฮ่องกง ไอศครีมมหาชัย เคฟคุณยาย ลูกชิ้นทิพย์ ลูกชิ้นปลาเยาวราชนี่ เราจะมาเอาน้ำร้านนี้ เอาน้ำเปล่าสักขวด โอเค ได้แล้ว สแกนค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำเปล่า นี่ สะดวก มา จะลุยแล้วนะ ผัดกะเพราร้อนๆ วันนี้รู้สึกว่าหิวข้าวมาก ไม่รู้เป็นอะไร มันต้องบอมลงไปแน่เลย เอาไว้แค่นี้ก่อน มา ลุย ผัดกะเพราไข่ดาว น่ากินมาก ผัดกะเพราถาด ร้อนๆเลย ข้าวสวยมาก อร่อยมาก อร่อยแบบไม่ต้องปรุง ไข่ดาวทอดได้น่ากินมาก หัวลิปสติกหลุด <laughs> อ้าปากกว้างๆ <laughs> วิ่งกดหยุดให้แม่หน่อย เกลี้ยงตับ เรียบร้อย อิ่มเป็นที่เรียบร้อย ไป เดินทางต่อ ไปทำธุรกรรมให้เรียบร้อย จะได้เดินทางกลับ ไปน้องอินปะ ลุกลุก ไป น่าจะเปิดแล้วแหละ 10:30ละ เมื่อกี้ยังไม่เปิดก็เลยมากินข้าวก่อน ไป โอ้มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยกับข้าว อันนี้จะเป็นอะไร ก๋วยเตี๋ยวหมู น่ากินอ่ะ มีแต่น่ากินน่ากิน แล้วเราได้ผัดกะเพราถาดไปเรียบร้อยแล้ว นี่ออกมาก็จะมาเจอแบงค์อยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในกันนะคะ ธนาคารออมสิน ไป ตอนนี้พัตตาก็ทำธุรกรรมเปลี่ยนบุ๊กแบงค์ของออมสินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จะเดินทางไปอุ้ยน้ำ ไปอะไรอะศูนย์ทรูนะคะ เพื่อไปทำการยืนยันเป็นเจ้าของเบอร์ เพราะว่าเบอร์มันซ้อนอยู่กับพร้อมเพย์ของลูกสาวอยู่ ตอนนี้เราก็จะไปยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของนะคะ เพื่อที่จะผูกพร้อมเพย์กับแบงก์ของออมสินนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงศูนย์ทรูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการไปยืนยันความเป็นเจ้าของเบอร์กันด้านในนี้นะคะ ที่ก็จะแนะนำว่าเราจะทำ YouTube อยู่ค่ะทำ YouTube อยู่ค่ะ นี่นะคะ ด่านแรกเข้ามาแล้ว เจ้าหน้าที่ก็แนะนำแล้วก็ให้เข้ามาด้านใน เดี๋ยวเราก็จะ สวัสดีค่ะ มายืนยันความเป็นเจ้าของเบอร์ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้ารบกวนกดคิวด้านหน้าจ้ะ
กดแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอด้านในเลยจ้ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอด้านในนะคะ เจ้าหน้าที่เรียกแล้ว สรุปแล้วยกเลิกการยืนยันความเป็นเจ้าของเบอร์นะคะ แต่มาอยู่ร้าน KFC พอดีลูกสาวเพิ่นอยากกินไก่ ก็เลยสั่งไปกินบ้าน ไม่ได้กินที่ร้านนะคะ วันนี้สั่งไปกินบ้าน คนอยากกิน <laughs> คนอยากกินไก่ <laughs> ไป รอนะคะ ตอนนี้สั่งเรียบร้อยแล้ว รอ ได้แล้วนะคะ ไป กลับบ้านได้ เอาไปกินบ้าน คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพัสตราพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายน้องอิน ปิดคลิปละ บ๊ายบาย